สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งปลั๊กอินที่ชื่อว่า mozbar นะครับ mozbar เอาไว้ทำอะไรนะครับ mozbar ก็คือปลั๊กอินที่เอาไว้ตรวจสอบค่า onpage นะครับ และทำไมลูกค้าถึงต้องติดตั้ง mozbar นะครับ เพราะว่าเวลาทำเว็บไซต์เนี่ย ลูกค้าจะต้องทำการปรับเรื่อง seo onpage นะครับ โดยเฉพาะหน้าโฮมเพจหรือหน้าเป้าหมายที่ต้องการให้มันมีอันดับในผลการค้นหานะครับ ลูกค้าต้องปรับเรื่องของ Meta Title Meta Description เอช หนึ่ง เอช สอง ตัวหนานะครับเอ่อ attribute ของรูปภาพ attribute ของลิงก์ต่างๆนะครับ ซึ่งฟังแล้วดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวลูกค้านะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำให้มันใกล้ตัวมากๆนะครับ และถ้าเอ่อยังไม่เข้าใจอีกเนี่ย ผมก็เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้ใช้ปลั๊กอิน mozbar นะครับ ในการเข้ามาช่วยปรับเกี่ยวกับเรื่อง seo onpage นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Chrome Store นะครับ หรือถ้าเบราว์เซอร์ Chrome ใครปรากฏไอคอนแสดงแอปแบบนี้นะครับ ก็กดที่ไอคอนนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้ากดที่ไอคอนนี้ก็ต้องมาที่ร้านค้าบนเว็บนะครับ แต่ถ้าเกิดมาที่พิมพ์คำว่า Chrome Store นะครับ ก็ให้เข้ามาที่ Chrome Web Store ขีดแอปนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า mozbar นะครับเนี่ยครับปลั๊กอินที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นรูปหุ่นยนต์ภาพสีฟ้าๆนะครับ ชื่อว่า mozbar ให้ลูกค้านะครับ กดเข้าไปที่เพิ่มในโครมนะครับ จากนั้นกดเพิ่มส่วนขยายอ่าถ้าสังเกตนะครับ จะมีไอคอน M ปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นไอคอนเพื่อแสดงว่าเราได้ทำการติดตั้งปลั๊กอินชื่อ mozbar เข้ามาในเว็บเอ่อเบราว์เซอร์นะครับ วิธีใช้งานนะครับ วิธีใช้งานเนี่ยให้เราคลิกไปที่ปุ่มเอ่อคลิกไปที่ไอคอน mozbar นะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมทำการอัดหน้าจอวิดีโออยู่ มันกดแล้วมันไม่ค่อยทำงานนะครับ ก็เลย เลยจะสาธิตลำบากนิดหน่อยนะครับ อ่ามาละ จริงๆแล้วผม อ่ามาแล้วครับ เมื่อเรากดที่ไอคอน mozbar นะครับ สิ่งที่เราอาจจะต้องเข้าไปดูบ่อยๆหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งพื้นฐานของมันที่ที่ตัวผมเองก็ใช้แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถดูเองได้ง่ายๆนะครับ ให้มาที่ไอคอนแว่นขยายนะครับ กดเข้าไปทีหนึ่ง มันก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมานะครับ ในส่วนของ on page element นะครับ เนี่ยครับก็คือค่าตรงส่วนเนี้ยลูกค้าก็สามารถเข้าไปปรับในหลังบ้านนะครับ เมื่อปรับหลังบ้านอย่างไรเนี่ย สิ่งที่พบก็คือลูกค้าจะนึกภาพไม่ออกว่าสิ่งที่ฉันใส่เข้าไปมันจะปรากฏอะไรอย่างไรนะครับ ซึ่งผมมักจะบอกให้ลูกค้าไปติดตั้ง mozbar แต่เผอิญว่าไปบอกว่าลูกค้าทำตรงนั้นตรงนี้เข้าไปที่ Chrome Store แล้วแบบส่วนมากลูกค้างงก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ประเด็นเลยนะครับ ส่วน mozbar บอกอะไรบ้างนะครับ ก็คือ Page Title Meta Description Keyword เอช หนึ่ง เอช สอง นะครับ คือตรงเนี้ยคือสิ่งที่ลูกค้าจะต้องไปปรับนะครับ และถ้าปรับแล้วนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็ให้มาโหลด ปลั๊กอิน mozbar เนี่ยเข้าไปช่วยตรวจสอบว่าสิ่งที่ลูกค้าปรับมันขึ้นอะไรอย่างไรนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ